ยังละ เจเนตจังแม่นน้อยอยู่มองใดกับมานอนมองแน่น ลูกไอ้ลูก สิบังโอ้ยเจ้าบี
เออนี่นี่นี่เบิ่ง
โอ้โห มือเจ้าขาสวัสดีนะคะมือเจ้าขาเบิงไอ้สติ๊กแล้วแต่มึงเซ็ตสติ๊ก โอ้ยมึงเป็นยัง
บ่บ่บ่รถไลกับสาร เพิ่นว่าก
กำหนึ่งโมเมนหอบหนึ่ง ได้ลูกเคยก็ได้ลูกเคยปึกเนาะพ่อใหญ่เลี้ยงกับไม่ใหญ่น้อยก็ได้ สวัสดีนะคะทุกผู้สุขคนเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะมาช่วยเกี่ยวข้าวนะคะพ่นค่ะพ่นนางเบนะคะอันนี้พี่หนูซิงค่ะ เอ๊ะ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 โอ้โหนะคะพี่หนูแดงนะคะพี่หนูซิงหรือนะอันที่เรียกพี่หนูซิงนะคะอันนี้บักแก้วนะคะเป็นผู้มัดนะคะมัดขึ้นหน้าตาหน้าตาแม่มันเลยค่ะ นะคะพ่อแม่หน้าตาผู้ใดนะคะแล้วก็ไอ้สติ๊กนะคะเอ๊ะ จ้า พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะคุณชาลิสา สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟนะคะ ผู้ใดฉลาดนะคะที่ไม่อยากลงเกี่ยวเข่ากับไล่โซดค่ะคืออันตี้ค่ะ พุ่นล่มแล้ว
เอ๊ะ
ว้าย
เรียกกู เอาบ่เป็นเมียเด้
เอฟ ซี หมวกเด้อจ้าเอ้ยซี เอฟ ซี จ้า เอฟ ซี นะคะคุณหนูไล เพิ่นเขียน เอฟ ซี เนาะ มาเอาไปเอ้ยมาเอาไป ค่ะ บักแก้วนะคะเป็นผู้มัดนะคะไอสติ๊กแล้วก็พี่ช้างของเรานะคะ พี่ช้างนะคะ อันนุ่นนะพี่หนูซิงผู้ผัวน่ะซื้อพี่สร้างนะคะ อันเมียน่ะซื้อหนูผัวซื้อสร้างโอ้ยเนาะพี่น้องนะคะ แล้วก็นะคะ อ่าคุณฤทัยรัตน์นะคะ ขอไหนหันหน้ามาดู มึงคือเห็ดหนาขาวเปิ้นเปิ้นแท้ ทาครีมเราทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็นะคะ คุณลุงนะคะพี่ชายคนโตนะคะ ส่วนอันตี้นะคะ เป็นคนที่ฉลาดที่สุดนะคะ ก็คือต้องไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้ลงไป นะ <laughs> ผู้เจ้าขา ปีใหม่สิไปเอาปวกมา เอาหมวกมาเอามาเอามาเอา อ้าวสู้ๆค่ะทุกคนให้เกี่ยวได้เยอะ เยอะ เกี่ยวได้เยอะนะคะ นะคะสิเอาให้แล้วค่ะ นะคะ เกี่ยวย้ำคืนน้ำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ กดไลค์กด Share ออกไปให้อันตี้ด้วยนะจ๊ะมุเจ้าจ้าเบิ้งค่ะนะคะ โอ้ยโอ้ยภาพสวยเดี๋ยวอันตี้เก็บภาพนี้ก่อน นะคะ